สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่เรียกว่าพี่
น้องมอดมาขายหมักโม่บ่นั่นนะ
กัดมัน
น้องมอดมาขายหมักโม่พี่น้องเต็มรถไถ ป้าโต
พี่ป้านะอาทุกคน
พี่น้อง ผู้ได้ที่ซื้อหมักโม่เลี้ยงเนาะบ้านนี้
บอกว่าโรงเรียนเทนได้มีคนระบาย
<laughs> ฮามขายหมักโม่บ่เฮ้ย ฮะ
นี่จ้าว่าแมงเทนเขา
ป้าไปเลือกเบิ่งก่อน ไปเลือกเบิ่งหมักโม่กันเด้อ ฮะ พอดีหมากพอดีอันแสบนะเฮ้ย
ขับรถเป็นหมอ
ยังทำแล้วกระสอบก็มี คือใส่กระสอบ
เออทรงผมหักดิ ไพ่บอทางหน้านี่นะ
แล้วก็
ฮะ ติดใหม่ด้วยทรงผมนะ
สวัสดีพี่น้อง
ระบาว บอ
สบายดีป่าลูก
ระบาดระบาด
เนี่ยอย่าโทษ
น้อง
น้องมึงสมคุณ
ลูก
เออ
น้องแค่ละ โอ้ยเอื่อย
เอ้ากูเข้าใจว่ามึงเป็นลูกสาวหลาวแม่นติคุณ
สุกบ่ฮัมนี่
ชุกแล้วน่าจะชุกแล้ว
มึงยังมีน้องอีกติ เออ
มีแต่หมากเป็นแพงเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ผลผลิตน้องมอสนะ
ทั้งเหนือใหญ่อยู่แต่ทั้งนั้นมัน
<laughs> มีแต่หมากเป็นแพงเลย
หมายหลอกหลอกแตก
โอ้
เจ้านั่นก็เจอลูกละ10 บาทนะฮะ
คนลงสู่ คนลง
เฮ้ยผู้ไปเกี่ยวข่าวรับจ้างนะซื้อเลี้ยงเองไหม
หมดราคา
ฮะ
หมดแล้ว
ทันทีว่าเบิด
หามาคนแตงโมแล้วเร็ว
หมดราคา
หามหน่อย
มาคนหมดแล้วไอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิดชวนมาทำไม
พวกหมากนอกมันขึ้นมากัน
เอามาหดเครือมันพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่
จะมาฝากคายน้ำเฮาได้เลยนะบริแมนยังได้ก็น้องมอส
เอามาทางเครือบ่เฮ้ย
ได้นี่
ยายกับบ่เสือว่ามันก็บ่
เอาสิใหายป้าลุงซื้อหายก็ไหม
ป่าอีเลย หันไปงาม
คุณแม่ค้าฝากสนับสนุนแตงโมน้องมอสแต่ก็ภรรยา
งามเนาะเลยนะมึงเนาะ
ลูกละกี่บาท
สุสิขายลูกเท่าไรนี่สุบอกราคามาเด้อ
ที่ได้ขายบ่เห็น พระเจ้า อารมณ์หาหมาก10,000มันหาหมาก10,000ยินคือก็คือเงาโอ้ยว่ะ
หาหมาก10,000
ๆไปเอานะ
ก็ยังไง
หมาก2,000 กีบ
ในโรงเรียนแหละ ลูกเขาบ่ให้ใหม่คือลง
หาหมากพี่น้อง10,000นะ15 บาทหนึ่ง
โรงเรียนไป
เขาซื้อ
ไม่บอกเด้งานขายของ
หันค่าซื้อ
ขายส่ง
บ่ให้บ่ให้ก็เอา
โอ้
ดึงเอาดึงเอาดึงลง
เอาป้าลุงป้าลุงเอาป้าลุงป้าลุงป้าลุง
อยู่ แก่มากบางได้นี่นะ
มาทำอย่างว่ามาทำอย่างอยู่
ได้สร้างพระเจ้า
มาทำอย่างอยู่ ตัวย่างกับตัวย่างทั้งอยาก
เลือกเอาเองเลย
งามงามก่อน มาทำอย่างอยู่
คนไปไว้ก่อน
มาทำมาใกล้มั้ง
ผู้อีเอื้อยอีหายคนนะ
โอ้
เต้อ
อ้าวกูคนลงมาก่อนจะไปไหวซะนี่
เด็ด
ใช่เลย
บังบัง
น้องชายหมอนี่
ต้องหายังหาใหม่มากั้นได้ ทาง แต่มันไหลเด้
บอกเขาได้นะ
นี่เลยจะขึ้นก็นอนเฝ้าได้อย่ามาโมน้องเสีย
นี่เอาไว้นี่
อืม
มันจะบ่ถือ
เอาลงสู่
เอาสารเอายังมาปู
มาดามไปหายังมากันเร็ว
ได้ไหมอันนี้นั่นอีกครับ
เออมาทำอีกได้มาทำอีกได้บ่
คุณพี
เอาคุณย่า
่
ลูกเท่าไรฮัม บ่ฮัมเท่าไรอันนี้นะ
มอดด้วยนะ
ฝากเลยเด้อพี่น้อง
มันลงทุนไปเท่าไหร่นี่ 5,000 5,000ก่อน
สอง 10มา5,000เออบ่แม่น5หมาก10
ของแม่เฒ่านะคะหยกชวนเลย
มันจำนี่แหละก็จะเอาสำนี
5หมาก10อันไหน
เท่าไหร่ปะนะก่อน
9 ล้านกี่
ที่สำนี
ผู้เรื่องเอาเอง
9 ล้าน
โอ้ย
หรือมันลาย
มันก็รูปเฮาเลยบ่อีแนวนี้
มันหน่อยหรือมันลายสู่สาวหลานนะ
กินนะ จังหมื่นเงินบาทนะ
ประมาณ
เพราะ
อันนี้เคยลงทุนชาวละนะ
30,000 กว่าสองเดินของเจ้านี่หมูกะ
พวกหมักโม่บักลายนี่
บักหมูบ่ได้
ประมาณ
หม
ลายบ่
30,000
กตัว
ได้สามรถไถสร้างสองรถไถครึ่ง
เอาลองเอาลองเอาลอง กูสิไล่สดขายนี่
บ่ฮอดสักสาระ
มาทำยาบ้ามาทำยา เออมาทำยามาทำหนึ่งเนาะ
ยังโอ้ย ฮะ
เอาตัวยาตัวยางามๆตัวยางามๆตัวยาก่อน
ยังก็
ว่าหมากโม 20 ล้านมัน
ผมหัวลง
หกเจ็ดรถไถ
อืม
เอาพากันคนนะแม่
อันคันมูลค่าชาวละนะ
นี่น้องแก๊ป
อืม
น้องน้ำมานี่เร็ว
อันนี้พัดรถไถเดียว เออปกติน่ะชาวละน่ะเจ็ดรถไถ อันนี้พัดรถไถเดียว
เอาหน่วยเนาะลงก่อน
มาค้นเลย
เบาๆเบาๆเด้อ
คือว่าถ่ายคลิปมา พี่เลย ถ่ายได้ไหมคือ
อาจจะแม่ ๆไลเด้อสู้
อุ้ยจะล้ม ล้มกูบ่เห็นโทษ
เอาใหม่มันเป็น
ไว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 ช่วยกันเร็วเร็ว เร็วเร็วๆไม่ได้โยนแบบนี้แล้วติดสู
อืม
กูอยากมันแตกดิ
เซียน
เร็วเร็ว
หำ อืม
โอมน้องเธอเดินเด้อ น้องน้ำมาสิ เร็วเร็ว
พี่มาคนทั้งไอเทนพี่ลูกหลานคนดู
โอ้ยหมักโม่มึงฮานามอดเอ้ย
คือมันหน่อยหน่อย
หากมันซุกมันสุมาบ่ซุปปาดเบิ่งไปแล้ว
ไปเข้ามาดูคุณ
บ่
มือมันเหี่ยวมันกะนั่นเนาะเฮ้ย มือหรือขวดมันก็เขาจะว่านะ
บ่ซุปใหญ่ๆซ้ำมึงนะมันซุกบ่หั่นนะ ซุกอยู่เหรอ
โอ้ยไม่
เออได้อยู่ดอกง่ายได้อยู่
ฮะโทษสมุนคน
เอาก่อนอีทเดี๋ยวมาห้องข้างนี้เด้อ
มา มา ต้องการไม่ได้
โอ้ ไผไอบอกกินนะคะ ร้อย ไผไอบอกกินค่ะ
โอ้บอกมีผู้ใหญ่ใจดีเมาให้น้องมอสเดี๋ยวบ่เนาะ
โหโยนให้กันโลด
ไม่รู้
เซียน เซียนพ่อค้ามังโม
โมโหแล้วเนาะต้นทุนมากับ
เอาเลย เอาเลยอ่ะ
ค่าเหือค่าแห้งด้วยสเนาะ
เอาเด้อ ไป
โอ้ลูกน้อยก็ไว้แต่ลูกน้อย
<laughs> ได้หมากหน่อย
เออลูกน้อยนะไว้สักที
เออ
หน่อยอะไรเห็นหน่อย
แล้วบักก็จะสูงนั้น
หน่วยใหญ่หน่วยเท่าไรน้อยหน่วยเท่าไร
เอาซื้ออยู่ห้างค่ะหน่วยจะนี้หน่วย10,000
เพื่อน10,000
ของหมูมันก็เป็นราคาด้วย การก็ไปลงหาหน่วยที่หาบาทโตแล้วเลย
สุดได้คายจากอันได้คายแล้วไปได้เดือนเงินสุดนะ สุดได้จักกีบแล้ว
35 บาท
35,000 35,000
35,000
ได้สอง
โอ้
ห้าก็ได้40 บาทบ่เฮ้ย
ของหมูตั้งตัวน่ะก็ได้40 บาทพี่น้องเอ้ย
มาก็ได้ทุนคืนในค่าเลยเนาะ อันนี้เขาบริซื้อเลยเนี่ย
งูน้อยกับคนโบน
ร้าน
ไปจ่อยห้าใหม่มากั้นมันเลย
โต้หันปากกามาแน่ มารีวิวนี่ ผู้ใหญ่ใจดีเมาไปไหน
เอาลูก
ไปพ่อ
ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหมาหน่อย
นะใจด้วยนะ
หึเมื่อลาม หึ
เก่ง
ลูกน้อยๆนะไว้ต้มเพนออกไปนอกกู
เปลี่ยนกันเลย
ไปหาใหม่มาขานพร
ผ่านทุก
แดงอยู่ เออดีดีกินวางตามกล่องเด้อ
ได้ไหมอะไรเยอะมึงบ่ต้องไป
พี่คุณ พี่ยังมาพี่
แดงเลย
จับลงให้เขานี่
มึงบ่ต้องย่างไปดอก
กลับมาถึงไหม
อ่ะสู้ดิแดง
เออน่าใช่ไอ้ายบ้างฮะ อุ้ยสูง
เอาหน่อยมาฟังนี้
สูงคือแพนสูงสบเห็ดให้มันแตกแล้วพักกันกิน บอ
มึงนะเฮ้ย มึงนะเห็ดอ่ะ
เรียกแตกเลยนะ
อ๋อแต่
น่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาหน่อยมาฟังนี้ลูก
น้อยๆสัตว์แตกเห็นหมดอ่ะ จ่ายตังไปจ่ายตังพี่มอสไปเร็ว
ใครทำแตก บังคับ
อืม ให้จิงตายฮะให้จิงจ่ายไว้
นี่หน่อยมาไปทางนี้มา
เจออีเลย เหมือนเฮ้ยแตกเลยเลยบ่ไม่แตกไม่มันเข้าโอ๊ย
โอ้สามคนสามแปดนะ
อะไรก็แตก
หน่วยน้อยแต่สุกได้พี่น้อง
อันนี้หน่วยบ่อันหน่วยต้อง
บ่ได้หน่วยบักใหญ่หนึ่ง แล้วเจอพี่หน่อยน้อยเลยเฮ้ย
มันจะไปกองมาป่า
เอาลงจากโหลดก่อนจังทัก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 ไป
ไข่หมก
ตัวหน่อยนะไปผูกบนโหลดนะ
ไข่หมกน้อยๆอย่างเงี้ย
นี่นะ อันนี้สิจ่ายเรา10 บาทนี่รีวิวให้เบิ่ง
อืม
แรงอ่ะ
เอามังโม่กับพอดีเป็นกับแพง
ฮะ
เหมาะมันถึงเวลาเก็บแล้วบ่หรือว่าได้เนี่ย
ซอยกันคนแตงโมจะหล่นน้องมอนพี่น้องเอ้ย
ถ้าป้าไป
ล้มนะลูก
ทุกเขาจะหลัง
ผู้ใหญ่ใจดีซอยซื้อนะพี่น้องน้องดูหน่อยเด้อ
มันอยู่ไกลเขาบ่ได้ไปนอนเฝ้ามันอยู่ป่า
เมื่อกี้ยังว่ามีหมูเขาป่าดิมันลายเขาจะกินทุก
ดูปูไปเมียนหมูมันปูลูกไป
หมูเขาป่าเขา
ป้าคุณลุง
เมียนหมูมันไป
ปีนเขา
เด้อเนาะ
ไปลูกไปไปหลาไป
ค่อยๆนะลูกเด้ออย่าโยนแรงมันจะแตก
คิดง่ายเลยมือนั้น
ค่อยนะ
ไอ้ค่ะเพนเพน
ไปหา
เดี๋ยวมาให้ตรงนี้
ค่อยนะ เนี่ยนะ
อนุรักษ์ไปไว้ พอดีฝนตกมากกับพอดีอันนี้เลยเนาะพอดีติดเลย
พี่แกมาเบาๆลูกเดี๋ยวมันจะแตกของไอ้มอสเบิด
ระวังเฮงได้สั่ง
คุณลุงคุณป้า
อืม มันบวบไหน
มันบวกเข้าขี่รถมาเขาเฮง
จังหวะนั้นค่อยๆขี่มา
คุณป้าคุณลุง
ค่อยค่อย
สูของบอเอาศาสตร์มาปูก่อนบ่
นะ
ผู้สารนี่แต่
เออแต่นะ
ว่าได้ค่ะเอาเพื่องบนห้อง
ใจเย็น
อืม อะโลไอ้มึงเหี่ยวมา
ยังไง
เอาเพื่องบนห้อง
เออเขามาดาเพื่อนมาห้องสู้
นี่ลูกหลานคุณไปเมียนเลย
ขีดพิษแล้วว่าเอาห้องเอาเพื่อนลงมาห้องก่อนจังว่างเนาะ
300
บอกเคยพี่น้องเอ้ยครั้งแรกอันนี้ก็ได้
อืม
320 บาทจ้ะ
ดู
ใจเย็น
แม่แต่ผู้ใหญ่ใจดีคุณป้าคุณลุงสิซื้อ
ดู อืม
ไอ้ดาวเอ้ยผู้ใหญ่ใจดีทั้งไอ้ดาวมาเด้อ
จักสิขายเนี่ยได้วะ
มันเหมือนได้
ไปฮุบเฟืองกับป้าซุ
ปรากฏลงจิบ ขึ้นลงขึ้นบ่
เออจะเอาเพิ่มมาใส่เนาะ
โอ้ฟัง
เอามาก็จอยมา
อันนี้ยังมาว่าอีจอย
เอามาหน่อยๆนะมาห้องตัวนะ
อย่าเพิ่งค้นลูกหยุดก่อนทำเล็กๆนี่ลูก
เอาเครื่องก่อน
ไป
มึงลูกข่อยนะมึงลูกกูเออ
เอาเพื่องมาเฮ้ยจอย
อืม
เออ
ผู้ข้าน้อยพี่น้องฝากอุดหนุนเลยนะ
เออ
เดี๋ยวเครื่องก่อน
จ๊ะป่ะ
อื
เออเออ
มมามันสิขายหมักโม่บ่
ห้ามขายโม่ป่ะ
หึ
เพื่อนแต่มันถูกพื้นที่
ห้ามขายโม่ป่ะ
บอกว่า น่ะมันเข่าไปเลยได้
มันก็สวยผมมาก จ้า
หมังโม่ไอมอสหมุนบรรณาหน่อยมึงสิได้ซื้อให้ไอมอสอยู่ดอกเด้อ
อืม ไม่
ไม่
ไม่ได้ยังไง
จักสิขายเนี่ยได้เนาะ
พี่แก้มอย่าเพิ่งค้นมาเดี๋ยวเอาฟางมาใส่ลูก